สวัสดีค่ะมื้อนี้ป้าเดือนสิมาอั่นหมักหมูให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ หมักหมูสูตรหมักหมูป้าเดือน อันนี้เนื้อหมูแผ่นใหญ่ๆจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ อันนี้ป้าเดือนล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว มีสองตอนเอาไว้ทานย่าง นี่เครื่องปรุงก็บ่มีหยังนี่เครื่องปรุงป้าเดือน ก็สิมีอั่น ป้าเดือนใส่เกลือใส่อั่นน้ำมันหอยแล้วก็ใส่อั่น ซีอิ๊วขาวเนาะค่ะเนาะ ใส่ซีอิ๊วขาวใส่เกลือใส่น้ำมันหอยบ่ได้ใส่หยังหลาย กับเอาน้ำตาลตัด น้ำตาลตัดนำเนาะค่ะเนาะ น้ำตาลตัดประมาณจักกันสองช้อนนี่ล่ะ น้ำตาลตัด แต่ว่าป้าเดือนบ่ใส่กระเทียมเด้อพี่น้อง ป้าเดือนหมักแบบนี้เลย ป้าเดือนบ่ใส่กระเทียมเพราะว่า หมักสูตรป้าเดือนเนาะค่ะเนาะ เวลาอั่น เอาไปย่างไฟ หรือว่าคันเพิ่นกินบ่ทันจั่งซี้เพิ่นชอบเอาใส่ตู้เย็นไว้ คันใส่กระเทียมมันสิเปรี้ยวป้าเดือนเลยบ่ใส่ ป้าเดือนก็สิหมักจั่งซี้ล่ะ มีไก่นำไก่ มีไก่นำเนาะค่ะเนาะ นี่คือสูตรหมักป้าเดือนเด้อค่ะเด้อ พริกไทยป้าเดือนก็บ่ใส่ ใส่พริกไทยยามเราหมักจั่งซี้คันเราอยากผ่าอยากหยังมันรสชาติมันสิเปลี่ยนไป เกลือป้าเดือนก็ใส่ไปช้อนหนึ่งเนาะค่ะเนาะใส่ไปช้อนหนึ่งเกลือ เพราะว่าบ่ต้องใส่หลาย อันอื่นก็กลมกล่อมแล้ว อันนี้ก็เหลือนี่ก็ไว้ถ้าหมัก ไก่อีก มีไก่ มีไก่มีหมูนำ เฮ็ดตอนใหญ่ๆจั่งซี้เด้อพี่น้องเด้อ ยามเอาไปย่างจั่งค่อยนั่น นี่เฮ็ดตอนใหญ่ๆจั่งซี้ มีตอนบักใหญ่ หนาลึกปึกเลยพี่น้อง ใส่อีกจักหน่อย สิได้ซึมเข้าเนื้อเนาะก็ทิ้งไว้จักพักหนึ่ง พอมันซึมเข้าไปแล้วมันก็กลมกล่อมมันนี่ เอาไปย่างก็แซ่บ บ่เค็มหรอกก็บ่หวานเกินพอดีพอดีพี่น้องเอ้ย เพราะว่าป้าเดือนกะเอาพอดีพอดีเพราะป้าเดือนเฮ็ดดู๋แล้ว เฮ็ดดู๋แล้วเลยชินเนาะหยังเนาะ ก็พอดีอยู่ เฮ็ดเฮ็ดเนื้อตอนใหญ่ๆจั่งซี้เด้อพี่น้อง เหลือไก่บัดนี้ ไก่นี่ก็สิหมักนำกับเอาแกงเพิ่นสิให้แกงอั่น เพิ่นสิให้เฮ็ดอั่น ต้มข่าไก่เออต้มข่าไก่ลืมบ่แม่นแกงป้าเดือนก็ลืม ไก่เพิ่นสิให้มาต้มข่าไก่นำกับหมักนำเนาะค่ะเนาะ หมักจักขาหนึ่งเหลือนั้นก็ต้มข่าไก่ นี่ก็ยำให้เข้ากันเรียบร้อยแล้วจั่งซี้ ก็วางไว้จั่งซี้ล่ะพี่น้องให้มันเข้ากัน พอเข้ากันแล้วป้าเดือนก็สิใส่ถุงไว้บัดนี้ ถุงป้าเดือนก็เตรียมมาแล้วนี่ใส่ถุงนี่แล้วค่อยเข้าตู้เย็น แล้วแล้วพี่น้อง บ่โดนจักเม็ด หมักหมูสูตรป้าเดือนเด้อค่ะเด้อลองไปเฮ็ดลองเบิ่ง ใส่อั่น ป้าเดือนไปล้างมือก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ย ล้างมือก่อน นี่พี่น้อง อันนี้มันสิมีแหว่อยู่นี่ต่างหากเราไปซื้อจั่งซี้มาเด้อ เอามาใส่มันสิดีไปซื้อแบบนี้มา มาใส่ ไปซื้อมาธรรมดาเพิ่นสิมีแนวแนวมาอัดอันนี้อยู่แต่ว่ามันบ่ดีคืออันนี้อันนี้เราไปซื้อเอาที่ตลาดนัดก็มี ไปซื้อมาอั่นใส่กล่องจั่งซี้เด้อพี่น้องเด้อดีดีมันเป็นที่ที่ สิเฮ็ดให้อั่น ขี้แมงเงี่ยบ่ไหลลงไปนำท่อน้ำ นี่แนวใส่อันนี้ แล้วแล้วพี่น้อง แล้วเรียบร้อยแล้วหมูป้าเดือน เสร็จเรียบร้อยแล้วนี่ เฮ็ดสูตรป้าเดือนลองเบิ่งเด้อค่ะเด้อขอบคุณทุกกำลังแรงใจขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟ เอาไว้ติดตามคลิปหน้าคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อน เพื่อนใหม่มาก็ช้าๆได้พาเล่มงามเนาะค่ะเนาะป้าเดือนก็สิจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนขอบคุณทั่วโลกเด้อค่ะเด้อ Thank you you so much my friend thank you thank you สวัสดีค่ะ